บพบกับเราอีกแล้วครับ ช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับ ตอนสายๆของวันนี้ครับ ให้ลักกี้ยืนกินหญ้านะ เราฟานก็นั่งดูลักกี้กินหญ้าครับคอยให้อาหารเขาตลอดครับ ให้หมดกินตลอดครับก็อยู่ใกล้ถนนเนาะเราออกจากเขาไม่ได้ครับ เผื่อบางทีมีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็มาจับช้างก็จะดูแลเขาครับ แต่ช่วงนี้เขาเงียบอยู่ครับ แต่ก็ไม่มีอะไรเลยครับถนนก็ว่างเลยครับ ว่างเปล่าเลย วันนี้โล่งๆเลย ลักกี้ก็สะบัดหญ้ากินใหญ่เลยครับ ไม่อร่อยเลยลักกี้หญ้าไม่อร่อยเหรอ รู้สึกว่าน้องจะไม่ค่อยหิวครับวันนี้ รู้สึกจะไม่ค่อยหิวหญ้าเลย จะกินอะไรจ้า กินกล้วยหรือเปล่า กล้วยก็ไม่มีให้กินหรอกครับ ไม่มีทุนทรัพย์ที่จะไปซื้อเนาะ แย่งเพื่อนกินแล้ว เป็นไรล่ะเก๊ อากาศเย็นๆกินก่อนเร็ว หญ้าแห้งๆน้องก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ เลือกกินแต่ตัวเขียวๆสะบัดเล่นแล้ว ไม่ค่อยจะหิวเนาะวันนี้เป็นไรเหรอไม่สบายหรือเปล่า ไหนจับดูซิตัวเย็นไหม ไม่สบายนิดหน่อยครับสงสัยจะไม่สบายหรือเปล่านี่ ดูซึมๆนิดนึง ของก็ไม่อืดนี่ หิวอะไรหิวกล้วย เดี๋ยวเปลี่ยนอาหารให้นะครับเดี๋ยวพ่อควานไปเอาอาหารเปลี่ยนมาให้กินก่อน หายาอ่อนๆให้กินนะ โอ้ลมแรงจังเลย ครับเอาอาหารให้น้องลักกี้กินก่อนครับ เปลี่ยนอาหารเขานิดนึง เขาไม่กินอีก อันนี้ตักยาอ่อนๆมาให้เขาก่อนครับ กินไหมตัวนี้ ตัวเขียวๆหน่อยเนาะ เก๊ เอาหญ้าเขียวมาให้แล้วจะเอาหญ้าเขียวที่ไหนช่วงนี้ฝนไม่ตก เอากิน เอาเลย กินไหมหญ้าเขียวๆนี่ ชอบหญ้าเขียวๆ แรงเลย ลมมันแรงมากเลย อร่อยไหมหญ้านี้ หญ้าอ่อนๆเพิ่งเกิดครับ ชอบอยู่ เริ่มจะหายากแล้วลักกี้ จะเอาหญ้าเขียวๆที่ไหนอ่ะฝนไม่ตก อันดาก็จะเล่นครับเล่นเลย ไม่ยอมสนใจหญ้าเลยจะกินแต่กล้วยอย่างเดียว เดี๋ยวไปหากล้วยให้ลักกี้ก่อน กล้วยสุกใส่ยาให้น้องกินก่อนครับ เดี๋ยวหากล้วยสุกสักหวีหนึ่งครับใส่ยาแก้ท้องอืดครับรู้สึกว่าน้องจะ ซึมๆนิดนึงไม่ค่อยสบายครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลักกี้เดี๋ยวไปหากล้วยให้กินก่อนนะ กล้วยใส่ยาให้เขากินสัก10หรือ30 เม็ดครับเป็นยาระบายเนาะ ใส่ยาให้น้องแล้วครับใส่ยาในกล้วยเลยครับนี่เป็นยาตัวยาเนาะตัวยาเม็ดดำครับ แก้ท้องอืดเนาะ รู้สึกว่าน้องจะไม่ค่อยสบายวันนี้ซึมๆนิดนึง ป้องกันไว้ก่อนครับถ้าท้องอืดมา ก็อันตรายครับลำบากครับช้าง ให้กินยาระบายไว้ก่อนครับ บนสูงลักกี้ ครับแล้ว ครับก่อน แล้ว อาปากแล้วอาปาก อาปากอาปากแล้วกินกล้วยอาปาก อันดาก็จะขอกินตลอดเลยครับ ไม่มีแล้วอันดากล้วยไม่มีแล้ว มีอยู่นิดหน่อยเองมีอยู่หวีเดียวให้พี่ลักกี้กินก่อน ให้คุณป้ากินก่อนนะคุณป้ารู้สึกจะไม่ค่อยสบายนิดหน่อยค่ะ รู้สึกจะซึมๆเนาะ อาการเขาออกเองครับช้างจะไม่สบายก็จะซึมครับไม่ค่อยกินหญ้านะ ต้องดูก่อน นิ่งนะน้องลันดา ดาก็จะขอกล้วยครับ กล้วยก็มีอยู่แค่หวีเดียวจ้า เอานี้ก็จะเริ่มกินหญ้าได้แล้วเห็นแล้ว หยุดกินหญ้าอ่อนๆก่อนค่ะ กินหญ้าอ่อนๆก่อนนะรู้สึกจะไม่ค่อยสบายวันนี้ จับดูหูก่อนลักกี้เย็นไหม ถ้าหูเย็นนี่ก็ไม่สบายครับ เย็นนิดหน่อยฮะ ให้อุ่นๆเลยเย็น อากาศมันเย็นด้วยครับอากาศเปลี่ยนแปลงด้วยช่วงนี้ ยืนกินแค่นี้ก่อนนะลักกี้เดี๋ยวจะไปหา หญ้าเขียวๆมาให้กิน หญ้าแห้งๆไม่ค่อยจะอยากกินละ เดี๋ยวจะพาเดินออกกำลังกายอีกครับ ให้เขาออกกำลังกายบ่อยๆเนาะ เดี๋ยวก็จะดีขึ้น ได้ไปถูต้นไม้ครับ ร่างกายก็จะดีขึ้นครับได้เดินออกกำลังกายครับลมเย็นมากเลยครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับช่วงนี้ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เป็นไงดีขึ้นไหม รู้สึกน้องจะซึมๆนิดนึง ช้างจะดูง่ายครับถ้าเขาไม่สบายปุ๊บเขาจะไม่ค่อยกินหญ้าครับ เราก็จะหายามาให้เขากินครับ เป็นยาแก้ท้องอืดนะครับเป็นยา รักษาด้วยครับ แล้วก็เป่าเหล้าขาวด้วยครับเอาเหล้าขาวมาเป่าเขาครับเป็นวิธีรักษาแบบโบราณเนาะ ให้เขากินต้นไม้ด้วยรากไม้ เดี๋ยวพ่อขวัญก็จะพาเข้าไปกินในป่าครับ ไปกินกิ่งไม้ใบไม้ครับรักษาท้องเขาครับ รู้สึกว่าน้องจะมีอาการซึมๆนิดนึงครับวันนี้ รู้สึกจะเพิ่งเป็นครับไม่ค่อยสบายเนาะ ไม่ค่อยร่าเริงครับไปดูเงาๆนิดนึง
เดินใช่ไหม ลงไปตัดต้นเดียวให้น้ำนั้นเดินขึ้นมา
อร่อยไหมไม่อร่อยเลยวันนี้เป็นไร อ๋อไม่ค่อยสบาย เดี๋ยวพ่อควานจะพาไปเดินกิน ของในป่าเนาะข้างนอก หาถูต้นไม้ครับคลายเครียดให้เขาด้วย สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ฝากติดตามช่องพังลักกี้ แฟมิลี่ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์ครับเป็นกำลังใจให้น้องครับผมลมก็แรงครับพ่อควานก็พูดบางทีก็ไม่ได้ยินเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผิดพลาดประการใดครับผม ขอบคุณมากครับ